ข้าว่านะหลานชาย เจ้าไม่ได้เป็นลูกชาวนาตระกูลเสินหรอก แค่ก่อกำแพงยังเบี้ยวเลย
ถ้าลุงใหญ่ไม่รู้อะไร ข้าไม่เคยทำงานพวกนี้เลย ใจน่ะอยากช่วยแต่ไม่มีแรงจริงๆ
อ๋อ งั้นช่างเถอะเจ้าไม่ต้องก่อแล้ว งั้นเจ้าช่วยข้าหาบดินไปผสมโคลนทีนะ
อ๋อ โอ้ย โอ้ย โอ้ยลุงใหญ่ ข้าอ่อนแอขี้โรคแต่เด็กแถมเพิ่งทำเอวเคล็ดอีกอะ ไอ้ยาโอ้ย
ช่างเถอะ ไม่ต้องทำแล้ว งั้นเจ้าไปที่ครัวเอาน้ำมาให้หน่อยนะ
ขอรับ โอ้ย โอ้ย
ท่านลุงชิ่งเหนียน นรองนสาม
อาเหิง
อาเหิง <laughs> พวกท่านมาช่วยอาสะพ้ายแยกบ้านเหรอ
ใช่แล้ว
เอ๊ะ อาเหิงทำไมวันนี้มาได้อ๋อถ้าขอผู้ดูแลหยุดเลยมาช่วยน่ะ
ดีมา
ดีโอ้มาเลย ช่วยกัน มาช่วยกันนะ
ช่วยกันช่วยกัน
ท่านนะ
ว่าไง
ใครทำตรงนี้ไว้น่ะ
เสิ่นนั่วเนี่ย เจ้านั่นเนี่ยเฮ้ยไม่ไหวเลยผอมแห้งแรงน้อยลุงใหญ่เจ้าให้ไปตักน้ำแทนแล้ว
ถ้างั้นเขาคงไม่กลับมาแล้วล่ะ ข้าเองแม่อาเหิงของเราเนี่ยพึ่งได้เสมอเจ้าดูทำงานคล่องขนาดนี้นี่สิคนทำงานเป็น โอ้โห มาแล้วเหรอ โอ้โห ทำใหญ่เชียว